ที่สมุทรปราการนะคะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการท่านก็ไปติดตามการพร่องน้ำค่ะ ในเรื่องของการป้องกันและบรรเทาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ค่ะ โดยคุณวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านลงพื้นที่ไปติดตามการพร่องน้ำในคลองสำโรง บริเวณสถานีสูบน้ำคลองนางหงตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมทั้งลงเรือไปเลยค่ะ ไปติดตามการดำเนินงานการขุดลอกคลอง และกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำจากสถานีสูบน้ำคลองนางหงลงสู่ทะเล โดยทางจังหวัดสมุทรปราการมีการกำหนดแผนการบริหารจัดการระบบเตือนภัยน้ำหลาก การแก้ปัญหาน้ำท่วมในจุดเสี่ยงต่างๆ โดยคำนึงถึงพื้นที่ที่สำคัญและระดับความเสี่ยง เพื่อที่จะสามารถแก้ไขปัญหาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้โดยเร็วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังได้ไปดำเนินการสำรวจปรับปรุงพัฒนาแหล่งน้ำต่างๆ เพื่อให้สามารถรองรับและใช้ประโยชน์ในการอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม และอุตสาหกรรมรวมถึงรักษาระบบนิเวศได้อย่างสูงสุด รวมทั้งบริหารจัดการน้ำในแหล่งต่างๆค่ะ โดยเฉพาะการพร่องน้ำเพื่อที่จะรองรับปริมาณน้ำฝน ป้องกันน้ำท่วมขังในพื้นที่ แล้วก็เก็บน้ำเอาไว้ใช้ในฤดูแล้ง รวมทั้งได้มีการสั่งการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นะคะ ให้ทำการขุดลอกคูคลอง ทางระบายน้ำกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำแล้วก็พวกผักตบชวาทั้งหลายเนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่จะให้การระบายน้ำเนี่ยได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็จะได้รองรับน้ำได้เพิ่มขึ้น รวมทั้งสำรวจประตูระบายน้ำในพื้นที่รับผิดชอบด้วยนะคะ ว่าประตูไหนชำรุดหรือเปล่า ถ้ามีประตูระบายน้ำไหนชำรุดก็ให้เร่งดำเนินการซ่อมแซมให้สามารถใช้งานได้อย่างปกติค่ะ